ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 487 ปมาทธัมมะ ชมรมบ้านธรรมะมสพ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วควรพิจารณาไตร่ตรอง น้อมเข้ามาในตน เตือนตนเองอยู่เสมอ เพราะเหตุว่าชีวิตของแต่ละคนก็ล่วงไปอย่างรวดเร็ว ก้าวไปใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ ความตายจะมาถึงเมื่อใดไม่มีใครทราบได้เลยจริงๆ ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ และความตายไม่มีวันเว้นใครเลยทั้งสิ้น เกิดมาแล้วต้องตายทุกคน เราจักต้องตายแน่แท้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา และไม่ประมาทในการเจริญกุศลทุกประการ เพราะถ้ากุศลจิตไม่เกิด นั่นก็หมายความว่าเป็นการปล่อยโอกาสในอกุศลจิตเกิดแล้ว สะสมอกุศลเพิ่มมากขึ้น เป็นผู้ประมาทแล้วในขณะที่อกุศลเกิดขึ้น ซึ่งเป็นโทษแก่ตนเองโดยส่วนเดียว ดังนั้นเพื่อความเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตประจำวัน โดยอาศัยพระธรรมเป็นเครื่องเตือนที่ดี ให้รู้จักตนเองตามความเป็นจริงว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่หรือไม่ ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ขอนำเสนอคำว่า ประมาทธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริงคือความประมาท อ่านตามภาษาบาลีว่าปะมาทธัมมะ มาจากคำว่าประมาท หรือความประมาท หรือขณะที่เป็นอกุศล คำว่าธรรมะ แปลว่าสิ่งที่มีจริง รวมกับ ปมาทธัมมะเขียนเป็นไทยได้ว่าปมาทธรรม แปลว่าสิ่งที่มีจริงคือความประมาท มุ่งหมายถึงขณะที่เป็นอกุศลทั้งหมด ข้อความในพระอภิธรรมไตรปิฎกวิภังคปกรณ์แสดงความเป็นจริง ของสิ่งที่มีจริงคือความประมาทดังนี้ ความปล่อยจิตไป ความเพิ่มพูนการปล่อยจิตไปในกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตหรือในกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่น รสและสิ่งที่กระทบสัมผัสกาย หรือความเคารพ การกระทำโดยไม่เคารพ ความกระทำโดยไม่ติดต่อความกระทำไม่มั่นคง ความประพฤติย่อหย่อน ความทอดทิ้งฉันทะ ความทอดทิ้งธุระ ความไม่เสพให้มาก ความไม่ทำให้เจริญ ความไม่ทำให้มาก ความไม่ตั้งใจจริง ความไม่ประกอบเนืองๆในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ความประมาทในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ความประมาท กิริยาที่ประมาท สภาพที่ประมาท สภาพที่ประมาทอันใดมีลักษณะเช่นนี้เรียกว่าความประมาท ข้อความในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาตแสดงไว้ว่า ความประมาทเป็นไปเพื่อสิ่งที่มิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนความประมาท ดูกระภิกษุทั้งหลายความประมาท ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง ซึ่งมีเป็นส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้ยินได้ฟังคำจริงที่เป็นวาจาสัจจะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อันเกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ ที่ใครๆก็ไม่สามารถคัดค้านหรือเปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะความจริงเป็นอย่างนั้น แต่ละคำที่พระองค์ตรัสไม่ว่าจะปรากฏในส่วนใดของคำสอน ก็เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ความเข้าใจพระธรรมนี้เองเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล ใครๆก็แย่งชิงไปไม่ได้เก็บรักษาอย่างดีในจิต สะสมเป็นที่พึ่งทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าต่อต่อไปด้วย ในฐานะที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัญญาจะเกิดขึ้นจะเจริญขึ้นได้ ก็ต้องได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีทางที่สัตว์โลกจะได้ยินได้ฟังคำจริง ไม่มีทางที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้เลย แต่เพราะมีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทรงมีพระมหากรุณาแสดงพระธรรม จึงทำให้สัตว์โลกที่สะสมเหตุที่ดีมา มีโอกาสได้ฟังคำจริงที่พระองค์ทรงแสดง มีการอบรมเจริญปัญญาได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงตามกำลังปัญญาของตนเอง จะเห็นได้จริงๆว่าสัตว์โลกมืดมิดด้วยความไม่รู้ในทุกชาติ ถ้าไม่ได้ฟังคำจริงจากผู้ที่ได้ตรัสรู้ความจริง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะค่อยๆพ้นจากความไม่รู้ได้ก็ต้องได้อาศัยคำจริง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เท่านั้น ปกติในชีวิตประจำวันของผู้ที่ยังเต็มไปด้วยกิเลส อกุศลจิตเกิดมากกว่ากุศลจิต กล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่ประมาทเกือบทั้งวัน เพราะขณะที่อกุศลจิตเกิดนั้นไม่มีสติจึงเป็นผู้ประมาท และ อกุศลที่สะสมในแต่ละวันมีกำลังมากขึ้น ย่อมเป็นปัจจัยให้ทำอกุศลกรรม กระทำทุจริตทางกายทางวาจาและทางใจ ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ต้องได้รับผลของอกุศล กรรมที่ได้กระทำไว้ในภาคหน้า อกุศลจะนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนเท่านั้นไม่นำมาประโยชน์สุขๆมาให้เลยแม้แต่น้อย ชีวิตของคนเราหมดไปกับการนอนพักผ่อนการทำงานการบริโภคอาหารการชำระร่างกายการเดินทางเป็นต้น ถ้าหากว่าจะมีการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเจริญกุศลประการต่างๆเช่นให้ทานสละสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่น ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวของชีวิตเท่านั้น ในแต่ละวันกุศลจิตเกิดน้อยมาก เทียบส่วนกับอกุศลจิตไม่ได้เลยยิ่งถ้าประมาทแล้วก็จะยิ่งเกื้อกูลเกื้อหนุนให้อกุศลเกิดเพิ่มมากขึ้นอีก เพราะความอาศัย ความประมาทแม้เพียงนิดเดียวอาจจะพลิกชีวิตไปสู่ที่ต่ำคืออบายภูมิได้ซึ่งเป็นภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อน ขณะใดที่ประมาทขณะนั้นเป็นอกุศล ธรรมะที่ตรงกันข้ามกับความประมาทคือความไม่ประมาท ขณะใดที่ไม่ประมาทขณะนั้นเป็นกุศลเป็นความดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงกุศลธรรมทั้งปวง รวมลงในความไม่ประมาท มีความไม่ประมาทเป็นรากเหง้า บุคคลผู้ไม่ประมาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไม่ประมาทในการอบรมเจริญปัญญาถึงแม้ว่าจะมีการเกิดการตายจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่ง แต่โอกาสของการดับกิเลสได้อย่างเด็ดขาด ไม่มีการเกิดตายอีกเลยนั้นก็ย่อมมีได้ สังสารวัฏมีโอกาสจบสิ้นได้ เพราะฉะนั้นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทย่อมมีโอกาสที่จะถึงวันที่ไม่มีการเกิดไม่มีการตายอีกเลย ไม่เหมือนกับผู้ที่ประมาทซึ่งโอกาสของการหลุดพ้น จากกองทุกข์ทั้งปวงไม่มีเลยไม่สามารถพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อีกเลย ข้อที่ควรจะพิจารณาเป็นอย่างยิ่งคือแต่ละคนเหลือเวลากันอีกไม่มาก ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพราะชีวิตสั้นมากจริงๆควรที่จะได้พิจารณาอยู่เสมอเพื่อเตือนตนเองว่าเกิดมาแล้วจะทำอะไร กับชีวิตที่สั้นๆนี้ เพื่อเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้เห็นประโยชน์อย่างยิ่งของการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมอบรมเจริญปัญญาซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต แม้แต่วาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ยัง ตัดเตือนให้พุทธบริษัทตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพราะความไม่ประมาทนำมาซึ่งกุศลธรรมทั้งปวงป้องกันไม่ให้ตกไปในฝ่ายผิด พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด45พรรษา ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของคำสอนก็ตามล้วนเป็นประโยชน์เกื้อกูลโดยตลอดแต่ละคำของพระองค์เป็นคำที่หวังดีเป็นคำเกื้อกูลเพื่อให้เกิดความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอดเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาเท่านั้น ทำให้ผู้ได้ฟังได้ศึกษามีความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นไปเพื่อการขัดเกลาละคายกิเลสของตนเอง ที่เคยสะสมมาอย่างมาก และเนิ่นนานในสังสารวัฏจนกว่าจะดับได้อย่างหมดสิ้นในที่สุดซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ปมาทธัมมะ หรือ ประมาท คือสิ่งที่มีจริงคือความประมาท ชมรมบ้านธรรมะมสพ วันอาทิตย์ที่2กรกฎาคม 2566